สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม อ่ะจะพาแม่มาดู พี่ทองคำกันนะครับผมจะดูพี่ทองคำกันนะครับผมพี่ทองคำอาบน้ำแล้วโอ้นอนอาบน้ำให้ ฟานวีดขัด งารอรอเลย ให้ฟานวีดขัดงาให้รอรอเลยพี่ทองคำสวัสดีครับก็แล้ว
ครับผม
ครับ
ครับ
อ่าเสียงดีด้วย พี่ทองคำ อ๋อฟานวีดก็ขัดงาขัดอะไรให้รอเลย น้องถุงทองตอนไหนจะมาเนาะน้องถุงทองเอ้ย พี่ทองคำแล้วเหรอเด้อนี่ พี่ทองคำอาบน้ำกี่แล้วแล้วเนี่ย นอนให้ ฟานวิทขัดงาให้ด้วยโอ้ พี่วิทย์ขัดงาให้ด้วยนะฟานวิทเขาขัดงาให้พี่ทองคำโอ้ยกงวงขึ้นให้ขัดดีๆเลยครับ อืม อืมงาสวยมากพี่ทองคำ สิบเอ็ดปีตัดครั้งหนึ่งนะครับตัดตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ตัดตั้งแต่อ่าเขาเรียกว่างาป่าเนาะตัดออกไปทีนะครับผม อ่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ตัดเลยปล่อยให้ยาวๆเลยนะครับผม อืม อืม พี่ทองคำ สุดหล่อเนาะพี่ทองคำ งายาวสวยหล่อมากเลยพี่ทองคำเนี่ย อืม เอามาเลยพี่เลยป๊อกไอ้ป๊อกมาไหม นะอาบน้ำพี่ทองคำเสร็จเรียบร้อยแล้วขัดด้วยรอๆขัดงารอๆเลย น้องถุงทองมาแล้วนนน้องถุงทองมาแล้วนน เดินมาแล้วน้องถุงทองวันนี้พักอยู่ที่วัดเนาะครับผม พักอยู่ที่วัดนะครับผม อ่า เอา ถุงทองคำเล่นเหมือนกันพี่ทองคำเออเออฉี่เรียบร้อยถุงทอง เออฉี่เรียบร้อยนน ถุงทองเก็บขี้เก็บเยี่ยวแล้วเอา ถุงทองเก็บขี้เก็บเยี่ยว อาบน้ำให้เรียบร้อยเลยถุงทอง มาถุงทองเอ้ยมาละเสร็จแล้วเนี่ย เขาเสร็จแล้วมาอาบทำไม ยามใดสิมาล่ะมา โอ้ยังมาแล้วดิ ธุรกิจยังมาแล้วภารกิจยังมาแล้ว ธุรกิจภารกิจอ่าพี่ทองคำ อืมพี่ทองคำ วันที่ สิ้นเดือนนี้ก็จะไป แห่งานอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ พี่ทองคำนะครับผมกับน้องถุงทองขาดากดากดาก กับน้องถุงทองไปที่อำเภอหนองหงส์นะครับผม โอ้หนองกีหนองกีหนองกีนะครับ อ่าสิ้นเดือนนี้วันที่หนึ่งนะครับผม พี่ทองคำ ดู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  มาหยอกแต่น้อง มาหยอกน้องแล้ว มาหยอกน้องด้วยให้น้องอาบน้ำก่อน อืมให้ให้น้องทองถุงทองอาบน้ำก่อนเอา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  ไปเอาไป เอามากินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำก่อนให้น้องกินน้ำก่อน เจ็บเอาเร็วเจ็บเอาเร็วเออ เจ็บเอาเร็ว น้องกินน้ำก่อน อ่าน้องกินน้ำเย็นๆ
ยืมก่อน ยืมก่อน
อืมไม่ยอมให้นะ ยังกินน้ำอยู่อ๋อ คนยังกินน้ำอยู่เนาะทองคำถุงทอง พานบิดนี่ก็แย่งถุงทอง ดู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 อาบน้ำก่อนนั่น
เอาเอาไปเหยียบยังใส่ยัง
เอามาจะพึ่งให้มันกินนี่อาอาฉีดให้มันเย็นๆก่อนก็ได้ ฉีดให้เย็นๆก่อนก็ได้เอาเอากินน้ำเอาเอาเอากินน้ำ ให้อิ่มให้สำราญ ไปไปเอาไปเลย อืมให้เขาอาบน้ำให้แล้วไปไปกินใบโพธิ์ทาไปกินใบโพธิ์ทา คุณไปกินใบโพธิ์ทานู่น พี่ทองคำไปกินใบโพธิ์ทาเลยไป กินใบโพธิ์ทาเลยพี่ทองคำ โอ้ยใบโพธิ์งามๆมัน อืมสุดบด ใบโพธิ์รอเลย ใบโพธิ์แก้ท้องอืดแก้ท้องร่วงอ่า คุณแล้วขยะมันที่มันนี่ เดี๋ยวออกไหมอ่ะ คุณจอยแล้วนี่ เก็บขยะออกเนื้อขยะ พี่ทองคำกินโพธากินโพรอ พอนั่นแหละเฮ้า นี่ขยะขยะนี่คุณได้มาทิมไปนี่นี่ นี่ทางต้นโพเนี่ยเอาไปทิมไกลๆเนี่ย เก็บเอาให้เพื่อนดีๆแน่เลย นี่เพชรทางต้นโพ อ่ะพามาหา ถุงทองต่ออ้าวถุงทองพอแล้ว ล้างเลย ลงแล้วล่ะลงลง พอแล้ว พังปูนปูนไหม เอาจับลงจับจับลงละจับ เออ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  ทานอนไหม ทานอนมวนคักวะถุงทองหน่อย ทานอนของเพิ่น เออท่านอน เออท่านอน เออเออ เออนอนเล่นน้ำคักแต่ว่าเออเอาเอาเออเออ เออ บ่มีน้ำสระอาบน้ำนี่ นอนเล่นคือเก่า คนมักมวนเนาะถุงทอง คนกำลังมักมวนเยอะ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 ฉีดเนี่ยฉีดเนี่ยเย็นเย็นเนี่ยเสียงเอ้ย อ่า มาพี่มาเอาฉีดนอนลงแล้วนอนลงเยอะเยอะเยอะ แจ๊บลงแจ๊บ แจ๊บลงแจ๊บ แจ๊บลงดีอ่ะแจ๊บลงให้ดี แจ๊บลงดีลูกแจ๊บลงดีอย่าให้ทับสายยาง นี่มานี่สายยางจะเฝ้าถู อืม อืม เล่นก่อนหุ่น เขาสิเล่นสงกรานต์เอาเสียออกอืมเขาสิหมุนโตเล่นสงกรานต์เยอะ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  แจ๊บลงแจ๊บ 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 แจ๊บลงแจ๊บเออเอาเอาเอาเยอะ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 ฉีดน้ำเล่น ม่วนคักแจ๊บเยอะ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  บ่มีน้ำสระก็เล่นน้ำนี่ก็ได้ตัวเนาะถุงทองเยอะ เยอะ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 เกือกเลยเกือกเลยเกือกเลย เกือกเลยครบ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 เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะลุกไปซ้ายนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลงไม่ลาถอยไปเอาเสียง เอาไปไปแปลงขัดดีๆแล้ว เอาขัดดี ไปไป อาบน้ำถูให้ขี้ไข่ร้อนนะจุงไปไหม จุงมาหาด่าคน จะไม่แย่คนนี่นี่ท้องท้อง เอาเล่นน้ำสุดๆเย็นๆเลย ตัวสั่นก็ได้ตัวสั่นก็ได้เอาตัวสั่นก็ได้ อืม อืมเออ ครับผมฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเราด้วยนะครับแม่ๆ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม อืม โอ้อาบให้ช่ำๆเลยให้ช่ำๆเลย เอออาบเย็นๆช่ำๆเลย หลวงตาท่านบอกว่าให้อาบให้ช่ำๆเลย ให้สดชื่นไปเลยเอาฟานปอก ขัดแน่เออขัดแน่ขัดให้ดำๆแน่ เออหมดหน้าหนาวเราขัดให้ตัวดำๆตัวกลับบ้าน กลับบ้านตัวดำบี้ตัว แพ้ลิ้น บ่อยู่ซื่อๆได้บ่อยู่ซื่อๆได้ ย่างไปทั่วทีบทั่วแดนเพราะว่าเด็กน้อยเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยย่างบ่อยู่บ่เศร้า เอา บ่อยู่บ่เศร้า ชุดก็ ชุดยังไม่ได้ลองใส่เป็นปีแล้วนะ รอดูว่าจะใส่ดูวันที่ เอ่อที่หนึ่งเนาะที่หนึ่งสิ้นเดือนนี้นะครับผม จะลองใส่ชุดดู ไม่ใช่ชุดเขินหมดแล้วบอกตั้งแต่เล็กเนาะชุดตั้งแต่ สาสองปีสามปีเนาะตั้งแต่เอามายังไม่ได้ตัดให้ใหม่เลย อ่ายังไม่ได้ตัดให้ใหม่เลยเดี๋ยวจะรอดูว่าใส่ชุดจะเป็นยังไง จะเขินไหมครับผมฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านครับผม